สวัสดีค่ะ ปานปวีณา นักกำหนดอาหารวิชาชีพของเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
ครับ สวัสดีครับนิคสิทธิ์นะครับ นักกำหนดอาหารวิชาชีพจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงครับผม
ค่ะ วันนี้ค่ะพี่นิก
ครับ
เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ หม้ออบลมร้อน
อ๋อ ก็คือตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเรามีการทำอาหารกันที่บ้านมากขึ้นเนาะ
ใช
เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาที่มีการต้องจำกัดตัวอยู่ที่บ้านตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแล้วแหละก็พบได้เลยว่าสินค้าประเภท
่
เครื่องทำครัวคือประเภทหนึ่งคือหม้ออบลมร้อนเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ
อือฮึ อือฮึ อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนหม้ออบลมร้อนจริงๆมันก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหม
อย่างเดียวกันเลยใช่ครับ
เออมันคืออยู่ในกลุ่มหม้อทอดไร้น้ำมันก็คือเป็นชื่อประมาณนี้หม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะใครแฝงตัวอยู่ที่ในกลุ่มนี้นะคะแล้วคาดหวังว่าตัวเองจะน้ำหนักตัวลงแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมคะอาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงว่าหลักการของตัวนี้มันทำยังไงแล้วก็กินแล้วดีต่อสุขภาพจริงไหม
ครับ กินบ่อยขึ้น ครับ
นะคะเราอาจจะมาแนะนำตัวเมนูคร่าวๆว่าเราจะทำเมนูสุขภาพสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ยังไงดี
ครับผมก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของหลักการในการทอดอาหารก่อนนะครับเรื่องของกระบวนการปรุงอาหารนั้นมีประวัติศาสตร์บันทึกแล้วก็มีอะไรมายาวนานมากแล้ว
นะคะ อือหือ อืมอืม
ข้อดีข้อหนึ่งคือการปรุงอาหารทำให้อาหารต่างๆถูกเปลี่ยนสภาพแล้วก็ย่อยรวมทั้งบริโภคหรือว่ากินเคี้ยวได้ง่ายขึ้น
อือหือ
แล้วก็เราพบว่าเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรค ปลอดภัยจากเรื่องของการทำให้เราเจ็บป่วยได้อีกด้วย
อือหือ
นะครับก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าการปรุงอาหารเนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานแล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยการปรุงอาหารมีหลายประเภทมากทั้งต้มนึ่งตุ๋นย่างทอดอะไรต่อมีอะไร
อืม
เราจะมาโฟกัสที่การทอดนะว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะครับ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องการต้มการตุ๋นเนี่ยจะเป็นการให้ความร้อนโดยใช้น้ำหรือว่าเป็นการใช้ไฟโดยตรง
อือหือ
แล้วก็มีน้ำเป็นตัวพาความร้อนเฉยๆแต่การทอดนี้เนี่ยเป็นการทำให้เนื้ออาหารต่างๆส่วนใหญ่แล้วมีความกรอบมากขึ้นมีความแข็งมากขึ้นนะครับการทอดปกติก็จะมีแบบถ้าเราพูดถึงทั่วไปเนาะเช่นการทอดไข่ดาวการทอดโดยใช้น้ำมันเล็กน้อยอยู่ในกระทะอันนี้เรียกว่า
ค่ะ อ่าฮะ อืม อืม อืม
pan fry
อืม
การทอดลักษณะนี้เนี่ยก็สามารถไล่น้ำในอาหารออกและทำให้ตัวเนื้ออาหารกรอบขึ้นได้โดยมีน้ำมันเข้าไปแทนที่
ค่ะ อือหือ
แล้วก็นอกจากการทอดแบบ pan fry แล้วจะมีการทอดแบบ deep fry ด้วย
อือหือ
deep fry คือใช้น้ำมันสูงท่วมหนามากครับวิธีนี้จะทำให้ไล่น้ำออกจากอาหารได้เยอะแล้วก็อาหารมีความกรอบอร่อยแต่ข้อเสียของการทอดอาหารทั้ง
อืม อืม
pan fry แล้วก็การทำ deep fry เนี่ยคือจะมีน้ำมันเข้าไปแทนที่ค่อนข้างมาก
ค่ะ
บางครั้งเราจะใช้เรื่องของกระดาษซับน้ำมันหรือว่าอะไรในการไล่น้ำมันออกได้บ้างบางส่วน
อืม
แต่เราต้องชี้แจงตามตรงว่าการทอดอาหารนั้นเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับอาหารเมนูนั้นค่อนข้างมากนะครับมันก็เลยเกิดนวัตกรรมตัวหนึ่งขึ้นมาที่เป็นเรากำลังจะคุยกันในวันนี้แหละว่า
อือหือ ค่ะ อือหือ
ถ้าอย่างนั้นเราใช้การทอดโดยที่ใช้น้ำมันน้อยมากๆหรือใช้ไขมันเท่าที่มีอยู่ในตัวเนื้ออาหารเพื่อการทอดได้หรือไม่คำตอบคือได้แล้วก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมตัวนี้ออกมาครับตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นหม้อทอดลมร้อนซึ่งหลักการมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเราก็จะใช้ลมนะคะในการที่จะไล่น้ำออกไป
ครับ
ในอาหารนะคะแล้วก็ทำให้ลักษณะของอาหารเนี่ยมันมีความกรอบแล้วก็สุกนะคะอันนี้แต่ว่ารสชาติก็ยังเดิมอยู่แต่ว่าบางคนเนี่ยมากินอาหารที่ผ่านตัวหม้อทอดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็จะแตกต่างกับการทอดปกติอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ แน่นอน
อ่าฮะนะคะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อดีของหม้อทอดไร้น้ำมันเลยเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเลยอาหารยังคงกรอบอยู่
ครับ
นะคะแล้วก็อันที่สองเลยก็คือว่าพลังงานเนี่ยหรือว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรพลังงานส่วนเกินที่ได้จากน้ำมันหรือว่าไขมันเนี่ยค่ะมันก็จะลดลงมาจากอาหารทอดปกตินะคะค่ะสำหรับข้อดีของหม้อทอดนะคะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการลดไขมันในอาหารนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะแทนที่เราจะใช้พวกลักษณะของน้ำมันนะคะน้ำมันปาล์มหรือว่าตัวน้ำมันอื่นๆในการทอดเนี่ยเราก็จะใช้ลักษณะของลมร้อนนะคะมาไล่น้ำออกไปนะคะทำให้อาหารเนี่ยมีความกรอบมากขึ้นนะคะส่วนที่2เลยก็คือช่วยในการควบคุมของน้ำหนักนะคะแน่นอนเลยก็คือว่าถ้าน้ำมันนะคะน้ำมัน1ช้อนชามีพลังงานประมาณ45กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแทนที่เราจะใช้น้ำมันในการที่เราทอดอาหารนะคะเราก็ลดพลังงานตรงนี้ไปนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้นะคะ
ครับ ครับผมแต่ว่าอันนึงที่เราไม่สามารถจะลืมได้เลยคือหลักการในการทอด
อือฮึ
เนื่องจากมีการใช้แค่ลมร้อนแล้วก็อุณหภูมิเท่านั้นไม่ได้มีการเติมในส่วนของตัวไขมันอะไรเพิ่มเติม
อืม อือฮึ
ฉะนั้นอาหารที่จะนำมาใช้กับหม้อทอดได้นั้นจำเป็นจะต้องมีไขมันอยู่บางส่วน
ใช่ถูกต้อง
อย่างเช่นใครบอกแต่ตอนนี้มันจะมีเมนูที่ฮิตมากคือหมูกรอบ
อ่าฮะ
หมูกรอบหม้อลมร้อน
อืมอืมอืม
สามารถทำได้เพราะว่าในตัวหมูกรอบเราจะใช้ในส่วนของหมูสามชั้นหรือมีไขมันอยู่แล้ว
ใช
นะครับแต่ถ้าเกิดบางอย่างนำมาทอดเช่นอกไก่
่
อกไก่เนี่ยเป็นเนื้อโปรตีนที่มีแต่โปรตีนเกือบจะล้วนอยู่แล้วไขมันแทบจะไม่มียิ่งเอามาแต่เนื้อล้วนไม่มีหนังเลยเนี่ยไขมันก็ยิ่งจะไม่มีเข้าไปใหญ่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ใช่
ฉะนั้นเนี่ยตัวอกไก่เอามาทอดด้วยหม้อลมร้อนมันก็จะ
ก็จะได้ texture ที่มันไม่ได้กรอบนะคะแต่มันจะได้ความแห้งมามากกว่าเนาะถ้าใครทำกับข้าวทานเองจะรู้
ใช่ครับ แห้งแล้วก็ สุกแน่ๆแหละสุกแน่ๆแต่ว่า
<laughs> แต่ว่า
ความจุยซี่
<laughs> ใช่
หรือว่าความอร่อยที่มาจากเรื่องความชุ่มชื้นของตัวไขมันมันจะลดลงไป
ถูกต้อง
ฉะนั้นก็จะมีบางคนประยุกต์เช่นการทาน้ำมัน
อือฮึ อ่าได้
หรือว่าสเปรย์น้ำมันลงบางส่วนเพื่อให้การทอดนั้นมีความชุ่มชื้นมากขึ้น
อืมอืม จริงๆอกไก่ถ้าอยากจะให้มันมีความมันก็คงไม่ได้กรอบขนาดนั้นหรอกเนาะแต่ว่าอาจจะใช้เป็นพวกแบบน้ำมันหอยหรือว่าแบบว่าสเปรย์ น้ำมันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ได้กรอบนะคะอย่าคาดหวังความกรอบจากการทอดอกไก่โดยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะอันนี้ผิดนะคะผิดหลักการนิดนึงเนาะเพราะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแนะนำเมนูนะครับว่าที่สามารถใช้หม้อทอดลมร้อนได้แล้วก็ยังพอให้รสสัมผัสที่ใกล้เคียงกับการทอดปกติและยังมีความอร่อยอยู่
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าหลักการของตัวหม้อทอดมันต้องมีข้อจำกัดอย่างนั้นอย่างนี้
อือฮึ
ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองแนะนำแล้วก็ยกตัวอย่างกลุ่มเมนูที่สามารถปรุงได้โดยหม้อทอดกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะตัวอย่างเมนูก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายนะคะ
ได้ด้วยเดี๋ยวเป็นไฟ
แต่เฟรนช์ฟรายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนใหญ่จะต้องเลือกเป็นลักษณะของเฟรนช์ฟรายที่เป็น commercial pack ที่เป็นแบบว่าสำเร็จรูปมาแล้วนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีน้ำมันมาอยู่แต่ว่าถ้าทำเป็นเฟรนช์ฟรายเองเป็นมันฝรั่งที่เอามาทำเองอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะมันจะไม่มีน้ำมันยกเว้นว่าจะมาทาน้ำมันแยกนะคะก็จะได้
ครับ
texture อีกแบบหนึ่ง
ครับผม
นะคะหรือว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลานะคะเอาไปทำหมูย่างหมูแดดเดียวหมูทอด
ครับ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็หมูกรอบหมูกรอบนี่ทำได้เหมือนกัน
เพราะมีไขมันค่อนข้างเยอะจากในตัวหมูสามชั้นอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะคะ เมนูที่ปันทำบ่อยนะคะก็คือเบคอน
เบคอน
อบกรอบใช่ค่ะนะเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยอะคือถ้าสมมติว่าเราทอดเบคอนเองอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเอาเบคอนไปเข้าหม้อทอดได้เลยแล้วก็อุ่น
ครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10 นาทีก็จะกรอบแล้วนะคะอือฮึ
ครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวหม้อทอดเองสามารถทำเบเกอรี่บางเมนูได้ด้วย
อ่าใช่
ทางนี้เนี่ยก็ให้ research หรือว่าให้เช็คให้ดีก่อนว่า
อ่าฮะ
recipe หรือว่าสูตรนั้นๆสามารถใช้หม้อทอดลมร้อนในการอบแทนเตาอบปกติได้หรือไม่นะครับ
ตัวอย่างที่เคยทำนะคะก็จะเป็นพวกเค้กกล้วยหอม
ครับผม ได้อยู่
อันนี้วันก่อนคุณแม่ทำแล้วก็เค้กกล้วยหอมมันก็มีเนยมีอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะช่วยมันก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าพวกนี้ต้องนิดนึงนะคะเวลาดูเนี่ยอาจจะต้องแบบใจเย็นๆในการปรับเนาะเพราะว่าหม้อทอดแต่ละยี่ห้อหรือว่าเขาเรียกความร้อนในแต่ละแบบในแต่ละช่วงอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียก
ครับ ใช่ ครับ
stable เท่าไหร่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆในการปรับนิดนึงแล้วก็ลองดูอาจจะต้องจิ้มดูเรื่องของความสุกเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับก็อาจจะมีเมนูมาให้ดูเป็นตัวอย่างสักหน่อยเนาะอย่างเมนูที่จะเป็นหมูแดดเดียวเดี๋ยวเราจะขึ้น
ค่ะ อ่าฮะ
recipe หรือว่าขึ้นตำรับเอาไว้ให้ดูนะครับว่าใช้อะไรประมาณเท่าไหร่บ้างทั้งตัวหมูทั้งตัวเครื่องเทศและเครื่องปรุงต่างๆนะครับสามารถดูได้เลยนะครับ เมนูที่2ที่เรานำมาฝากกันนะฮะก็จะเป็นพวกปีกไก่ทอด
ค่ะ อ่า
โอเคเอ๊ะต้องทาน้ำมันหรือไม่ต้องทาเพิ่มยังไงก็สามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบแต่ว่าเราแนะนำเครื่องปรุงรสชาติประมาณนี้นะครับผม
ค่ะจริงๆตัวปีกไก่ทอดนะคะสามารถที่จะใช้ทั้งตัวผงหมักที่เป็นผงหมักสำเร็จนะคะหรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้สามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะแล้วก็อาจจะใส่ตัวซอสน้ำมันหอยนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะก็จะช่วยลดความเค็มหรือว่าโซเดียมได้นะคะก็ลองไปปรับสูตรดูนะคะ
ครับ ได้แก่ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่เป็นของกินเล่น
ค่ะ
ที่หลายๆคนอาจจะแบบอยากจะสุขภาพดีอย่างเงี้ยฮะเราก็แนะนำว่าสามารถนำพวกผักผลไม้บางชนิดมาอบลมร้อนได้
อือฮึ อ่าฮะ
ซึ่งในวันนี้เราแนะนำเป็นฟักทอง
ใช่ค่ะฟักทองนะคะก็ลองเอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนได้นะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะจริงๆอันที่เคยทำกินเองที่บ้านนะคะก็คือแอปเปิล นะคะก็คือได้ค่ะแอปเปิลก็หั่นเป็นฝานเป็นชิ้นบางๆแล้วก็เอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะก็กินเพลินเลยแล้วก็ได้ไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารด้วยนะคะ
ได้ไหมฮะ โอเคครับก็ฟักทองจะให้สารอาหารพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนเนื่องจากจะเอาสารสีเหลืองเองเนาะ
อือฮึ อืม
แล้วผมจะให้นิดนึงว่าถ้าเกิดคุณทานน้ำมันไปหน่อยนึง
อืม
สารเบต้าแคโรทีนจะถูกดูดซึมได้พร้อมน้ำมัน
อืม
นะครับผม
มันก็ไม่ได้มีแค่ฟักทองเนาะ
ใช่
อาจจะมีพวกอะไรนะแครอทหรือว่าจะเป็นพวกมันต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
แครอท ใช่ครับแต่ว่าแนะนำว่าก็ต้องฝานให้มีความบางเพราะว่าความร้อนจะได้ทั่วถึง
อ่ะฮะ อือฮึ ใช
ถ้าคุณฝานออกมาหนาหน่อยเนี่ยมันก็จะแข็งแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะสุกไม่ทั่วกันด้วยเพราะอย่าลืมว่าเราใช้ทอดลมร้อนการนำพาความร้อนด้วยลมเนี่ยมันจะทำได้น้อยกว่าตัวพวกของเหลวอย่างเช่นน้ำมันเป็นต้น
่ อ่าใช่ ค่ะ ถูกต้อง อันนี้จริงๆเป็นทิปสำหรับคนที่ทำอาหารด้วยหม้อทอดลมร้อนนะคะคือเรื่องของความสุกเนาะก็คืออาจจะต้องแบบใจเย็นกับมันหน่อยนึงก็ค่อยๆปรับแล้วก็ค่อยๆปรับอุณหภูมิพลิกตะแคงพวกอาหารอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ครับผมแล้วก็อีกเล็กน้อยเคล็ดลับอื่นๆในการใช้น้ำหม้อทอดนะฮะคือเรื่องของความปลอดภัย
อือฮึ
มันมีการดึงไฟค่อนข้างมากก็หลีกเลี่ยงการต่อกับพวกรางปลั๊กหรือว่าตัวที่มีการแชร์ไฟกับสิ่งอื่นๆเยอะ
อืมอืม อ่าใช่ ใช
ถ้าเราใช้รางปลั๊กมีคุณภาพดีมีมอกเนี่ยก็จะตัดทิ้งอยู่หรอกถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟมันเกินแต่ถ้าเกิดว่าใช้กับอะไรที่ไม่ได้มาตรฐานก็ให้ระวังเรื่องของฟืนไฟตามบ้านด้วยละกันนะครับ
่ ค่ะ อือฮึ ค่ะ งั้นเราสรุปไหม
ได้ครับ
เราสรุปเลยนะคะแล้วกันนะคะว่าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการทำกับข้าวทำอาหารได้นะคะก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยทำให้เราลดพลังงานลดไขมันลงได้นะคะแต่ถ้ากินเบเกอรี่ <laughs> จากหม้อทอดทุกวัน
ครับ
จะเป็นยังไงคะพี่นิ้ง
ก็เบเกอรี่ยังไงเนี่ยจะเป็นอาหารในกลุ่มที่ในตำรับหรือ recipe อ่ะมีการใช้ไขมันเยอะอยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นไขมันที่ดีเช่นการใช้น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอกก็ตาม
อ่า อืมใช่ อืม อืม
แต่ยังไงส่วนประกอบของไขมันก็จะยังคงมีค่อนข้างมาก
ค่ะ
ฉะนั้นก็ใช้สำหรับการทำหรือว่ารับประทานแก้เบื่อเท่านั้น
อ่าฮะ
อย่ากินเป็นประจำหรืออย่าทำทุกวัน
คือเบเกอรี่มันไม่ได้มีแค่ไขมันแหละมันก็มีแป้งมีน้ำตาล
ใช่ครับ
ถ้าใครทำเบเกอรี่เองก็จะรู้ว่ามันใช้เยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่
ด้วย ใช่ครับผม
อยู่ในกลุ่มหม้อทอดแล้วใช้หม้อทอด แล้วก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไมน้ำหนักตัวเองไม่ลดลงไปเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ บางทีแล้วเราอาจจะกินเบเกอรี่เยอะเกินไปก็ได้จากเมนูหม้อทอดเนาะ
ใช่ครับผม
โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็เป็นทิปสั้นๆนะคะก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะคะ
ครับ
ถ้าใครที่บ้านมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ลองเอาตัวอย่างเมนูอาหารที่เราแนะนำนะคะ ไปลองปรับใช้ดูได้นะคะแล้วก็ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็กินอาหารตามหลัก2
ครับผม
1 1ของเราไปตามปกตินะคะ
ครับ
โอเค ถ้าไงวันนี้เราขอตัวก่อน
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ